ในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่หอประชุมโรงพิธีกรมศิลปากรได้มีพิธีหล่อพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล รัชกาลที่ แปด โดยมีสมเด็จพระวรรณรัตน์วัดสังเวชวิศยารามวรวิหารเป็นประธานในพิธี ประกอบพิธีเจิมแผ่นมหามงคลฤกษ์จากนั้นได้ประกอบพิธีเททองหล่อพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลเป็นอันเสร็จพิธีสำหรับการจัดสร้างครั้งนี้สมาคมนักเรียนเก่าอยุธยาวิทยาลัยได้พร้อมใจกันดำเนินการขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของบูรพมหากษัตราธิราชเจ้าผู้ทรงปกครองประเทศมาแต่กาลก่อนและทรงมีพระมหากรุณาธิคุณเป็นพิเศษแก่ชาวโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยโดยได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อสร้างอาคารเรียนเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่โดยพระบรมรูปรัชกาลที่ แปด ประดิษฐานอยู่ที่โรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยจนถึงปัจจุบัน